おはようございますね。私の名前はน้ำอุ่น先生です。Tubkaew 幼稚園で日本語を教えています。お久しぶりね。皆さんお元気ですか？元気ですね。よろしくお願いします。ขออนุญาตวางนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับเซนเซอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะสำหรับในช่วงเปิดเทอมของเราวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ในการเรียนผ่านคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะ เด็กๆเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ สบายดีไหมคะเด็กๆรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับเซนเซ เซนเซชื่อว่าเซนเซอะไรเอ่ย เซนเซอะไรเอ่ยนะ ใครรู้บ้างเอ่ยว่าเซนเซอะไรที่สอนภาษาญี่ปุ่น ถ้าใครรู้จักเซนเซ ไหนตอบให้เซนเซชื่นใจหน่อยสิคะว่าเซนเซชื่ออะไรเอ่ยคะ ขอเสียงตอบดังๆเลยค่ะ เซนเซอะไรเอ่ย เซนเซน้ำอุ่นนั่นเองนะคะ สอนภาษาญี่ปุ่น ถ้าเด็กๆในชั้นระดับชั้นอนุบาล1นะคะ แล้วก็เตรียมอนุบาลที่ยังไม่รู้จักเซนเซนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ กิจกรรมเสริมพิเศษนะคะ ภาษาต่างประเทศก็จะมี Teacher โจนา เราซือยา เซนเซน้ำอุ่นนะคะ ซึ่ง Teacher โจนาสอนภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เราซือยาสอนภาษาจีน และเซนเซน้ำอุ่นสอนภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอแนะนำตัวนะคะของเซนเซน้ำอุ่นนะคะ สอนในกิจกรรมเสริมพิเศษภาษาญี่ปุ่น เด็กๆนะคะ ในระหว่างที่อยู่บ้านนะคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำเปล่านะคะ หรือสบู่นะคะ และก็หลีกเลี่ยงไปยังสถานที่ผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อก่อเกิดโรคโควิดนั่นเองนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ さようなら。ありがとうございましたね。